สวัสดีฮะอยู่กับช่อง PuppyAttack ตอนนี้เกม Roblox Fisch ก็ได้อัปเดตมาแล้วนะฮะ มีคันเบ็ดใหม่น่าทำหลายอันเลยนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำคันเบ็ดอันแรกสุดกันนะฮะ เป็นอันที่ทำง่าย มันก็คือคันเบ็ด champion rod ฮะ วิธีการจะทำยังไงบ้างไปดูกันเลย ให้เรามาที่เกาะฟอร์ซาเกนนะฮะ ที่บริเวณด้านหน้าเกาะใกล้กับพ่อค้าเนี่ยมันจะมีคันโยกอยู่นะครับ ก็ให้เราไปกดคันโยกฮะ ซึ่งเราต้องกดทั้งหมด 5 อันนะครับ อันนี้ก็คืออันแรกนะครับ แล้วก็เดินถัดออกไปอีกนิดนึงนะฮะ ก็จะไปเจอร้านค้าอีกร้านนึงฮะ คันโยกอันที่2เนี่ยมันจะซ่อนอยู่ทางด้านขวาของร้านค้าร้านที่2เนี่ยฮะ นี่ครับ นี่ก็คือร้านค้าร้านที่2ฮะ จากนั้นก็เดินไปทางขวานิดนึงนะครับ นี่มันซ่อนอยู่ตรงนี้ฮะ กดคันโยกอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้น้องๆเนี่ยไปที่บริเวณจุดตกบ่อปลาทองนะครับ ซึ่งมันเป็นจุดที่ยอดฮิตในการเก็บเลเวลเมื่อก่อนนี้ฮะ มันจะมีน้ำตกอยู่นะฮะ ให้เราเนี่ยเดินไปด้านหลังน้ำตกนะครับ เราก็จะเจอกับคันโยก คราวนี้ก็ให้เราเดินขึ้นไปด้านบนของเกาะฟอร์ซาเกนนะฮะ มันจะมีบันไดทางขึ้นอยู่นะครับ ให้น้องๆเนี่ยเดินตามพี่ในคลิปได้เลย เมื่อเราขึ้นมาถึงด้านบนนะครับ เราก็จะเจอกับทางแยกนะครับ ก็ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางด้านที่มีน้ำนะฮะ มันจะมีจุดข้ามสะพานเล็กๆอยู่นะครับ ก็ให้เรากระโดดขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะทุกคน ทางมาเนี่ยก็จำง่ายฮะทุกคน ดูรอบเดียวก็จำได้เลยฮะ มาถึงตรงนี้ครับ ก็ก่อนถึงสะพานนะครับก็จะเจอคันโยกอีกอันหนึ่งนะฮะ เป็นอันที่4ครับ จากนั้นก็เลี้ยวขวาลงสะพานไปนะฮะ ลงไปเรื่อยๆจนถึงบริเวณตีนเกาะนะฮะ คลิปพี่ก็จะเป็นการทำ quest แบบสั้นๆนะครับ สอนเข้าใจแบบง่ายๆฮะทุกคน พอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ให้น้องๆเลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็กระโดดข้ามน้ำไปนะครับ เราก็จะเจอกับคันโยกอีกอันหนึ่งนะฮะ นี่ครับ พอกดครบแล้วเนี่ยก็ให้เราขึ้นไปด้านบนของเกาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่บริเวณจุดตกปลาทองนะฮะ เมื่อเรามาถึงบ่อปลาทองแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยขึ้นไปด้านบนอีกครั้งนะฮะ จนมาถึงทางแยกนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยให้เราเลี้ยวขวาฮะ ไปทางด้านที่มี NPC อยู่นะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับไอเทมใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามานะทุกคนเป็นไอเทม quest ฮะ ก็ไปทางนี้นะครับ แล้วก็กระโดดลงด้านล่างฮะ แล้วทางด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเจอกับระเบิดนะทุกคน ก็ให้เราเนี่ยกดเก็บระเบิดมานะครับ เป็นไอเทมที่ต้องใช้ในการทำ quest ต่อไปนะฮะ ทีนี้ก็ให้เราเนี่ยไปที่เกาะแกนดีฟนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ด้านหลังเกาะฟอร์ซาเกนนั่นแหละฮะ พอมาถึงเนี่ยก็ให้เราใส่ชุดดำน้ำนะครับ แล้วก็ดำลงไปที่บริเวณประตูนะฮะ พอไปถึงหน้าประตูเนี่ยมันก็จะมีจุดวางระเบิดอยู่นะฮะ ก็ให้เราเนี่ยกดตัว E แล้วก็วางระเบิดฮะ จุดวางระเบิดเนี่ยมันจะอยู่หน้าประตูตรงโขดหินนะครับ กดวางลำบากหน่อยนึงฮะ กดวางดีๆนะครับ ก็จะวางได้เองนะครับ แล้วก็จะมีแท่นกดระเบิดอยู่นะครับ อยู่ทางด้านบันไดนะครับ พอกดเสร็จเนี่ยประตูก็จะระเบิดออกนะฮะ ทีนี้ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปในถ้ำนะครับ พอเราเข้าไปในถ้ำแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ให้เราเนี่ยดูด้านล่างนะครับ มันจะมีทางลงนะฮะ ทีนี้ก็ว่ายดิ่งลงไปเลยนะฮะทุกคน พอดิ่งลงไปถึงด้านล่างแล้วนะฮะ ก็ว่ายไปตามซอกเลยฮะ ซึ่งก็เป็นซอกง่ายๆนะครับ ไม่ยากเหมือนกับ quest อื่นๆนะครับ ที่ดำน้ำใต้ทะเลนะฮะ พอมาเจอกับปะการังตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยลอยตัวขึ้นสูงนะครับ เราก็จะมาโผล่ที่ถ้ำใต้น้ำนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ให้เราเนี่ยมองหาไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นหัวใจของ เทพเจ้าซุดนะครับนี่ฮะซึ่งก็วางตรงข้างหน้าครับนี่ครับเป็นหัวใจแบบว่าดวงโตเลยนะฮะเอามาลืมทิ้งไว้ในถ้ำครับจากนั้นเราก็จะถูกวาร์ปมานะครับตรงที่บริเวณเกาะแกนดีฟนะครับใจกลางนะฮะทุกคนทีนี้ก็ให้เราเนี่ยถือหัวใจของซุดนะครับแล้วก็กดคลิกซ้าย1ครั้งนะครับเราก็จะถูกวาร์ปไปยังเมืองใหม่นะครับที่แอตแลนติสนะฮะทุกคนที่นี่เนี่ยเราสามารถ save ได้นะครับแล้วก็สามารถใช้หอยในการวาร์ปกลับไปยัง map ปกติได้นะฮะคันเบ็ดใหม่ champion rod นะครับก็อยู่บริเวณที่เราถูกวาร์ปมานะฮะราคาก็แรงเอาเรื่องนะฮะ1 ล้านเลยทีเดียวครับแต่ก็เป็นคันเบ็ดที่ค่อนข้างดีสำหรับการเริ่มต้นเล่นใหม่นะครับโดยเฉพาะใครที่เพิ่งเล่นได้ไม่นานฮะนี่คันเบ็ดใหม่ฮะเอามาตกได้ไม่กี่ครั้งก็ตกติดหมึกเลยครับโคตรตึงไงน้องๆแต่ว่ามันตึงจริงนะครับเพราะว่าหมึกเนี่ยมันดิ้นนานมากๆฮะที่ใช้เวลาถึง2 นาทีเลยทีเดียวกว่าจะดึงเบ็ดขึ้นได้นะทุกคนถ้าเราไปตี off steady หรือว่า off เพียสแบบคันเบ็ด trident น่าจะดีฮะและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า